โอ้โหมันใครเนี่ยพี่
สวัสดีครับผมไอไก่ฮิโรชินะครับตอนนี้ผม stream
มันมีชีวิตอยู่เหรอวะไอ้ไก่ฮิโรชิอ่ะ เขาออกกำลังกายอย่างนี้แล้วเขาถ่ายอย่างนี้แล้วเขารู้ไหมว่าพวกผู้ชายเขามองตรงเนี้ยของ ใครเอาไปแต่งอีกวะเย็ดแม่ ส่ง3ลูกครับ
ฮัลโหลน้อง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 
นี่หน่อย
น้องน้องน้องได้ของเด็กใหม่ยังอ่ะ
นี่ไงมานี่อะไรแอดมินขอให้ช่วยกัน
มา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 ยืนใกล้พี่มายืนใกล้พี่เดี๋ยวพี่แจกของ
นี่เดี๋ยวมันน่วงเดี๋ยวมันน่วง
มึงเอ้ย
ดอสั้นเหรอ
ได้สกิม5ใช่ปะที่นายกให้อ่ะ
ได้
5,000ใช่ปะ
ได้เงิน5,000แล้ว
โอเคพี่ทำให้เขาเลย
น้องน้องน้องมาเอาน้อง
ตัวกันตอนนี้ก็
อันนี้กดรับเลยกดรับเลย
อันนี้มันเสียเงินเนี่ย
เสียอะไรมันได้ตังค์
ไม่เสีย
เสียอะไรใน
อันนี้ได้คือเขาแบ่งกันแอดมินคอยแบ่งกัน
ใช่เขาให้มาบอกต่อ
ไอตัวเองมี5,000ใช่ปะ
ใช่พี่
กดเลยกดเลยกดเลยกดรับเลยกดรับเลย
ถูกแล้วกดรับ
แปลว่าเราน่าจะได้ทุกคนแหละ
ไม่เป็นไรดีกว่า
ไม่เป็นไรอะไรโอ้โห
อะไร
วะ
น้องน้องอะไรเอาได้ไง
เอ็ม เนี่ยเอ็มไม่ได้ดูประกาศหรอ มา
ครับผม
หาจิ้มตัวหน้าตาดีๆหน่อย
เออหน้าตาดีๆเนี่ยคนนี้เลยคนนี้หล่อจัดเนี่ยหน้าเนี่ย
ไม่ต้องหรอกกูจะแย่งข้าวหมาแดกอยู่แล้วรู้เรื่องอะไรมึงจะไปหาเกียนคนอื่นมันโดนแบนนะ
อะไรครับผมไม่ได้เกลียนใครครับ
จะหาแล้วไม่กูเตือนพวกไว้ก่อนนะ
โอ้ผมจะ
กูจะมาหลอกเด็กเนี่ย
เออ
อย่า
ไว้ก่อนเลย
เออไอบอลไม่กล้ามีกับมันเลย
ไอ้เหี้ยเขารู้มือกันหมดแล้วเสียความรู้สึกจัดเลย
มาหากิจการกูเว้ย
กูด้วย
ไปไกลส้นตีนไปเหี้ยเดี๋ยวกูก็ทืบแม่งหรอก
ไอ้เทค เขาจะกระทืบเราไอ้เหี้ย
มันใครอ่ะ
กูไม่รู้
อ๋อนั่นแหละถูกต้อง
ไอ้แจ็คสู้แจ็คสู้แจ็คสู้
เนี่ย
โอ้โหนี่กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
พี่ตอสครับสวัสดีครับพี่ตอส พี่ตอส
มันนั่งขำกันอยู่มั้งเนี่ย
คนนี้ให้ฮัลโหลพี่พายพี่พายไหนอะพี่
ให้ไหนอะ
อ๋อโอเคพาย ฮัลโหลพี่ตอส พี่ตอส ไอ คนหมวกขาวเขาบอกว่าพายมึงต้อพี่
เฮ้ยเกี่ยวอะไรกูเฮ้ย
เขาด่าพ่อพี่ตายอ่ะ
โอ้โหสุดยอด
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเฮ้ยไม่เกี่ยว มาเที่ยวครับมาเที่ยวไม่เกี่ยว
ให้แหละได้ไปลิสมาแป๊บยังหมดเลยมึง เยสเฟิร์นเสียไม่ได้เขาเป็นคนแท็กมาเองด้วยน้องมันเป็นคนแท็กมาเองด้วย มีแต่คนรักใช่ไหมน้องเฟิร์น ใครรักน้องเฟิร์นบ้างดูนะครับ แฟนใครฝากไปเก็บดิ เอาขวัญใจใคร กูรู้พวกมึงชอบที่เม้นต์มาใครชอบน้องเฟิร์นเนี่ยมีใครชอบน้องเฟิร์นไหมนี่ ไม่มีใครแท็กกูแท็กเองเลย ไปไกลตีนอู้ใครครับตัวลุงลีอู้ไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงพูดอย่างนั้นน้องเขาก็เสียใจนะน่าเขาอุตส่าห์ รักพวกมึงมึงไม่รักน้องเขาเลยเหรอ ใช่ใช่ปะ
ใช่
ไม่ได้มันมองไม่ออก
4 โมงโดน
โดน
เข้าใจได้
จะมาติดต่อค่าแก๊ง
เขาแก๊งเหรอครับนี่มีอาวุธอะไรครับ
ต้องทำไงวะ
ยิงยังไม่รู้ก็ตีไล่ตีดิ
ก็ต้องไปคุย
ยิงตัวชุบฝั่งแม่
ไม่มีมีแต่ skill ปากเป็นอาวุธนับมั้ง
กูยังเกลียดเลยเสียงแบบนี้กูไม่ค่อยชอบนับเหมือนกันครับ
จริงเหรอ
แต่ไม่รับคนมีประวัติโดนใบแดงนะเรามีใบแดงติดตัวหรือเปล่า
เอ้ยหนูวิ่งอันนี้ใช่แก๊งแตกหรือเปล่าวิถ้างั้นหนูไม่เข้าดีกว่าพี่หนูไปเข้าไดมอนด์เฮดดีกว่า
พี่รับได้แต่ว่าของแบบไม่มีใบแดง
อย่าลบหลู่นะ ตรงเนี้ยคือโค้งร้อยศพนะ ที่มี500 โลไอ้หลุยมันไปชนแล้วเขาห้ามเลยอ่ะประเทศไทยอ่ะ โง่ดักดานโง่ชิบหาย โง่เหี้ยโง่
แม่งมีที่เลี่ยงนะหลุย500 โล
ก็สุดท้ายแล้วเรื่องโดยรวมเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าหนุ่มหน้ามนคนโคราชไม่หล่อเกินไปถูกไหม
ใช่อันนี้ใช่
จริงเหรอ ดูไหม โหยกูขอดูดิ
TikTok เขาบอกว่า ใช้ฟิลเตอร์นี้ และน่าจะเกาหลีขึ้น และดูหน้ากู
เธอพร้อมจะเป็นแฟนฉัน
ก็มองไม่มองตานะ หือ10 เต็ม 10เลยเฮีย
ทำให้ความสัมพันธ์ของเรามันยังไม่พัฒนาเธอบอกยังไม่ชัวร์และยังไม่พร้อมที่ยังต้องการเวลา Miss me the miss call ตอบฉันทีเนี่ยฉันรอคิด ไม่รู้ทำไมเธอกลายเป็นคนที่ใจร้ายอาจเพราะฉันเคยทำอะไรที่มันไม่น่ารัก Baby you drive me
Oke gas, kita nyak mundur, kita tetap gas.
คนจนเรามีสิทธิ์ไหมคะ
โอ้โหเฮีย
มีหัวใจพิเศษเตรียมเอาไว้ให้คนพิเศษ
เต็มไว้ให้ผมได้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมไปตัดผมโกนหนวดโกนเขาแล้วผมไปขอเป็นคนพิเศษได้ไหมอ่ะ โอ้ยเฮียอะไรของมึงเนี่ย
โตมาคิดว่าจะได้เป็นสาว
เอาไปหนึ่ง
ที่ไหนได้ เป็นโสด
อือหือเป็นโสด เวนเอ้ย
ตลก
อืม
ชอบแกล้งผู้หญิงตัวเล็กๆตาดำๆไม่มีทางสู้ครับ
พี่ไอ้เหี้ยเบาไอ้เหี้ย
มัน
ใครเอาไปแต่งอีกวะเย็ดแม่ ใครเอากูไปแต่งอีกวะไอ้เหี้ยเอ้ยเพลงมึงมีบ่อยเหลือเกินเนาะ
พี่นะว่าไง
โหมึงให้กูดูเหี้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวมาแล้วตัดผมบ่เศร้าผมบ่ทันยาวกับเบ้าเที่ยว
โอ้โห เหมือนไอ้ก้าเลย มึงดูเขาให้ผักดิ ผักโคตรเยอะอะมึงดูดิ
เต็มขาหมู หมูอ่ะ เอา เต็มปากเต็มคำ
โอ้โหไอ้เหี้ยกันอย่างแรงเลย
หนูอย่างเงี้ยหนูเล่นเซ็กซี่เฉยๆหนูถือว่าแบ่งกันชมอะ
อย่างนี้
เฉยไม่
เขาออกกำลังกายอย่างนี้แล้วเขาถ่ายอย่างนี้แล้วเขารู้ไหมว่าพวกผู้ชายเขามองตรงเนี้ยของเขาอะเขารู้ไหมวะ พวกที่ถ่ายอย่างเงี้ย เนี่ย
โอเคเอ้ยอย่ามองตากันนะนะฮะระวังจะโดนลักหลับนอนบนเตียงเบื่อหรือยังจ้า
เขารู้ไหมวะเนี่ย มันมีพวกโรคจิตมองนะกูบอกก่อนนะ มึงว่ามีคนรู้ปะ พวกโรคจิตเขาแบบมามองเขาอะ พระเจ้าจอร์จ พวกโรคจิตแม่งมามองเขาอย่างเงี้ยแม่ง
โอ้โห มันใครเนี่ยพี่
สวัสดีครับผมไอไก่ฮิโรชินะครับ ตอนนี้ผม stream อยู่
มันมีชีวิตอยู่เหรอวะไอ้กาฮิโรชิอ่ะ
เขียนขึ้นมาสำหรับสาวสวยและยังโสดทุกท่านขอดูมือนางฟ้าจำแรงหน่อยอะโชมไอ้
อะไรเนี่ย เฮ้ยหย่องกี้หย่องกี้มาไงนี่ ดูหย่องกี้ดิ นี่หย่องกี้
เคลือบฮาคิล่างแทงแมน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮียเออ เออเอาเว้ยเออเว้ยมีคนแบบนี้เลยเหรอ
ฮาคิล่างแทงแมน
โอ้โหโอ้โห กูเหมือนปันเห็นปลาดุกเลยอะ
เคลือบฮาคิเกิน
โอ้
เคลือบฮาคิเกิน
เกือบเกินไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย โอ้ยกิน ดูดูดูไปข้างหน้าไปข้างหน้า โชว์ต้องเดือดร้อนโตโลอีกแล้วอย่างนี้ข้างหน้าตรงไปเลยตรงไปเลย ขวาขวาขวา โอ้ หน้าหน้าหน้าโดนเลยโดนไปเลย
โอ้โห
จบเลยเคลือบเยอะจัด อย่างนี้จะไปสู้ใครเนี่ยเอาไปข้างหน้า
ไอโนรอแป๊บนึง เดี๋ยวกูไปล้างฮาคิก่อน
เอ้าลูฟี่โธ่จับไปลูฟี่
โอ้
โธ่ ใช่ลูฟี่จริงปะเนี่ยต้องให้โซโลพาไปเนี่ย
ลูฟี่
ทั้งที่โซโลก็หลงอยู่แล้วเนี่ย
ไม่น่าเลยดิคันนี้ฝึกเยอะไปหน่อย ฮาคิเคลือบลูกตา
ไอ้หนุ่มทรงเช้งมาเซ็งจังพ่อรักสาวทรงซ้อแม่น้องงอนิวไปจัดปีดาวแล้วจะผ่อนชิว
เฮียอะไรเนี่ยเฮียอะไรเนี่ย เฮียอะไรเนี่ย โอ้ยกูดูแต่อะไรแต่ละอย่าง ดูให้กูดูอะไรแต่ละอย่างเลย โอ้ย กูจะหลุดเลย มึงให้มันดูมันให้กูดูอะไรแต่ละอย่างวะ
ผมโคตรไม่พอใจอะดูดิ มาบ้านผมเนี่ยซื้อเครื่องดึงสิงมาเครื่องดึงสิงอ่ะ ปวดทำไมมึงทำกับกูได้ขนาดนี้วะ
อันนี้พี่เป็นพี่ก้องนะถ้าเป็นกูอ่ะไม่มีก้มอย่างเงี้ยมึงจำปากกูนะไม่มีก้มไหวอย่างเงี้ย ถ้าเจอกูอ่ะ นี่ดีกว่า เท่จังเลยอย่างเงี้ยกูชอบ โอ้ย ชอบส่งมาให้เหลือใจเนาะไอ้เหี้ย แต่แม่งหล่อจริงนะ แต่แม่งหล่อจริงยอมรับเลยในตระกูลรถแบบว่าใครเกิดทันอ่ะไม่ต้องเกิดทันหรอกเด็กสมัยใหม่เขาก็รู้ GTR อะไร R34 มึงเชื่อไหมว่า R34 อะแพงกว่า R35 อีกนะ เฮ้ยก้าเป็นอะไร ไอ้หลุยดูไอ้ก้าดิมันเป็นอะไรอ่ะ
มันไอ
ไปถามพี่นุกดิมันเป็นอะไรอ่ะ ตัวนึงนะ มันกินทุกอย่างเลยเนาะ จริงเหรอขนาดอะไรอีกนะ กูดูก่อน มันไปกัดคางคก กูว่ามันไปกัดคางคกคางคกปล่อยพิษแน่นอนเลย ไอ้ก้ามันไปกัดคางคกอ่ะคางคกตายอ่ะผม search ดูก่อน ปอดอักหมาปอดอักเสบ อักเสบ ไอ้เหี้ยเมื่อวันมันไปกัดโอ้ข่วยเหี้ยแม่ง
กระแทกหายใจหอบ
อืม เมื่อกี้เราพูดถึง
ปอดมันอักเสบอ่ะมันไปกัดคางคกแน่นอนเลยไอ้เหี้ย
สาเหตุไปแล้วนะคะอาจารย์โอมแล้วเรื่องของการติดต่อนะคะการติดต่อเนี่ยได้ข่าวมาว่า โรคติดเชื้อทาง
แต่มันไม่เป็นไรพามันไปหาหมอแล้วมันไปผมไปเพิ่งพาไปหาหมอมาพี่นกเพิ่งเอามาทำมันไปหาหมอมันเป็นเพราะอะไรอ่ะมีใครรู้เบ้างวะ
แล้วก็ส่งไปที่แลบแลบเนี่ยก็จะพยายามหาว่า
โอ้พิมพ์ดีๆดีพิมพ์ดีๆดี
เชื้อตัวที่
แต่พาไปหาหมอมาแล้วมันมีวันหายไหมครับ โอเคงั้น